พี่ทิดครับ ผมออกมาแล้วนะ ปล่อยตัวชั่วคราว <laughs> งานสีเทาสีดำไม่เอาแล้ว ผมประกอบอาชีพสุจริตแล้ว สบู่ดีครับประธานฮ่าง ใช้ดี <laughs> คนสั่งเยอะในตะกร้า ดูจากทอง ไอ้เส้นใหญ่ๆนี่ไม่ใช่ตีโป่งนะ ตียืด <laughs> อยากหัวเราะอย่างเดียว ซัพพอร์ตอาชีพสุจริตประธานฮ่างด้วย <laughs> ทองตียืด <laughs>
ตามนั้นแหละ
เอ๊ะ เอ๊ะ
ไม่ยังไง
เห็นแก้วปะ
แก้วหยัง
แก้ว
แก้วหยัง
แก้วใสๆนะ
แก้วแถมทองน่ะ
แม่น
เอ้า เฮ็ดแตกเบิดแล้วเด้
เฮ็ดแตกหมดแล้ว
เป็นหยัง
สิเอาทองไปขายคืนเขานะ
เอาทองไปขาย
เออ เขาให้เอาของแถมไปนำซะดิ
อ้าว
คันบ่เอาไปเขาบ่ให้ เขาบ่ขาย เขาบ่รับซื้อคืนน่ะ
เอ้า เอาแก้วนี่แทนได้บ่ล่ะ
บ่ได้ แก้วแถมทองอะ แก้วแถมทอง ของแถมที่แถมมากับทอง ถ้าจะเอาทองมาขาย ต้องเอาของแถมกลับมาด้วยฮะ
ว้าย ซั่นก็บ่ได้ขายแล้วทองอะ
โอ้ย ทองเส้นบักใหญ่ก็ไปขายคืนก็บ่ได้ ย้อนเฮ็ดของแถมเขาแตก แก้วแตก <laughs> แถมแก้ว